สวัสดีค่ะ Sun Moonlight Love Reading นี่คือความรักทั่วไปโดยรวมนะคะ สำหรับราศีกรกฎประจำเดือนธันวาคม 2023 นะคะ วันที่อาจารย์ซันยึดตามแบบตะวันตกนะ เดี๋ยวแอดมินจะแนบไว้ให้ใต้คลิป พร้อมกับลิงก์ของ Facebook Instagram รวมถึง LINE แอดนะคะ อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งเข้าไว้นะ เพื่อไม่พลาดคลิปดีๆอื่นๆอีกมากมาย ขอบคุณที่ Support Channel เราเรื่อยมา มาเลยราศีกรกฎเรามาเช็ค ดวงความรักกันหน่อยนะคะ ในช่วงของเดือนธันวาคมนี้ เรื่องราวความรักของคุณจะเป็นอย่างไรนะ ราศีกรกฎค่ะ เอาล่ะ มีการที่จะต้องมีเกณฑ์การจะต้องตัดสินใจเลือกเนาะ อาจจะมีตัวช่วยเข้ามา มีส่วนร่วมก็ได้ in the near future ในเวลาอันใกล้นี้นะคะ มีเกณฑ์การที่จะต้องตัดสินใจเลือก หรือคุณอาจจะมีเกณฑ์การจะต้องเริ่มต้นสิ่งใหม่ๆนะ มีหนทางใหม่ๆเข้ามาให้คุณได้เลือก เข้ามาให้คุณได้คิด แล้วก็เข้ามาให้คุณได้ตัดสินใจนะคะ นั้นเดี๋ยวเรามาเช็คด้วยพลังงานของ Tarot Card กันดีกว่าเนาะ ขอทราบพลังงานความรักราศีกรกฎนะคะ ประจำเดือนธันวาคม สามดาบอยู่ที่ฝั่งคุณนะคะ แปลว่าคุณเองอาจจะต้องเป็นฝ่ายเลือก ตัดสินใจตัดใครบางคน หรือจะมีคนใครไว้ในชีวิตอะไรประมาณนี้นะ Ten of Swords ขออนาคตสัก3ใบนะคะ พลังงานความรักครั้งใหม่เยอะอยู่นะ นั่นหมายความว่าคุณน่าที่จะ move on จาก ความรักเดิมๆหรือสิ่งเดิมๆได้แล้ว แม้แต่ฟิวเจอร์ก็ยังเป็นการเริ่มต้นใหม่เลยค่ะ ชีวิตพลิกฟื้นนะคะ ในเรื่องราวของความรัก เอาล่ะ เรามาเริ่มกันเลยสำหรับความรักคู่ที่เป็นประเด็นนะคะ อาจารย์ซันมีความรู้สึกว่าเขาจะกลับมาค่ะ แต่คุณอาจจะปฏิเสธเขา เหตุการณ์อาจจะสลับกันได้ไว้เวอร์ซ่าถ้าเกิดว่าคุณเป็นฝ่ายทำเขานะ คุณมีเกณฑ์การ move on ค่ะ คุณมีความรู้สึกว่าความรักครั้งนี้มันจบ แล้วพลังงานของความเจ็บปวด ของคุณมันยังมีอยู่เลย นั่นหมายความว่า สิ่งที่เขาทำกับคุณมันยากเกินเยียวยาหรือว่ายากเกินที่จะให้อภัย นะคะ เพราะความรู้สึกมันฝังอยู่ในหัวใจจนคุณกลายเป็นคนที่ยากที่จะตกหลุมรัก แล้วก็ไม่เปิดใจให้ใครง่ายๆ คุณต้องการที่จะเริ่มต้นความรักครั้งใหม่แบบระมัดระวังมากขึ้น แม้ว่าคนคนนี้จะกลับมาขอเริ่มต้นใหม่ ต่อให้คุณจะมีความรู้สึกต่อเขาหรือเธอคนนี้มากแค่ไหน แต่พลังงานออกมาบอกว่ามีเกณฑ์ว่าคุณอาจจะไม่กลับไป มีเกณฑ์ว่าคุณจะไม่ให้โอกาสเขา ตรงกันข้ามนะ ถ้าเกิดคุณเป็นฝ่ายทำเขา ไม่ต้องไปพยายามง้อแล้วนะ เขาน่าที่จะไม่มีทางที่จะกลับมานะคะ ไม่หวนคืนนะ เพราะว่ามันเจ็บเหลือเกินนะคะ พลังงานของการเริ่มต้นใหม่ที่ฝั่งเขาก็มีเยอะซะด้วยสิ อาจารย์ซันว่าเขาน่าที่จะมีคนรักใหม่ไปแล้ว เขาเจอเนื้อคู่ของเขาไปแล้วนะคะ เขาเริ่มต้นใหม่ไปแล้วล่ะ ดังนั้นหน้าที่คุณก็คือ ก็ควรที่จะต้องให้โอกาสตัวเองในการ เริ่มต้นใหม่ได้แล้ว แม้ว่าจะยังมีความรู้สึกคิดถึงบ้างอะไรบ้าง ความรู้สึกเจ็บใจเจ็บแค้นตรงนั้นก่อนนั้นอาจจะเคยมีนะคะ แต่ว่ามาถึงตอนนี้อาจารย์ซันมีความรู้สึกว่าคุณเยียวยาตัวเองได้ดี เพราะอนาคตมันเป็น High Priestess คือคุณมีความสงบนิ่งมากขึ้น อยู่กับปัจจุบัน แล้วก็มองความรักด้วยเหตุด้วยผลมากขึ้น คือไม่ได้มองความรักด้วยอารมณ์ แล้วก็ไม่ทุ่มเทความรักให้ใครแบบเหมือนเมื่อก่อนนะ ไม่ได้รักเอยมากละ จะเป็นคนที่รักตัวเองมาก พลังงานออกมาบอกว่ามีเกณฑ์จะได้เริ่มต้นใหม่ ได้พบเจอรักครั้งใหม่นะ เขาหรือเธอคนนี้เป็นเดอะซันนะคะ ชีวิตมันก็เหมือนฟ้าหลังฝนนะ เหมือนพลิกฟื้นขึ้นมาเมื่อได้เจอรักครั้งใหม่ เขาหรือเธอคนนี้นะคะ เป็นเนื้อคู่ที่เข้ามาเรียกได้ว่าเยียวยา เข้ามาทำให้คุณมีความศรัทธาในความรักอีกครั้ง จากการกระทำของเขา คุณมีเกณฑ์จะได้เริ่มต้นรักครั้งใหม่กับคนที่อายุน้อยกว่าคุณมากๆ หรืออาจจะสลับกันได้ เกณฑ์การเกี่ยวเนื่องกับชาวธาตุน้ำด้วยกันนะคะ ค่อนข้างเยอะ แล้วก็ชาวราศีสิงห์นะคะ ถ้าเกิดว่าคุณเป็นคุณพ่อคุณแม่เลี้ยงเดี่ยวแล้วก็หย่ากันไปแล้วค่ะคุณจะมีหน้าที่พันธะผูกพันแค่เรื่องลูกเท่านั้นเองส่วนเรื่องที่จะกลับไปหน้าที่จะยากอยู่พอสมควรนะคะแผลในใจมีด้วยกันทั้งคู่ ทีนี้เรามาว่ากันเรื่องคนโสดคนโสดเดือนธันวามีเกณฑ์จะได้พบเจอความรักไหมคะมีเกณฑ์นะฝั่งเนื้อคู่ของคุณมันมีมานะคะแต่ว่าอาจจะเจอกันช้าช่วงประมาณปลายปลายธันวาไปจนถึงต้นมกรานะคะมีเกณฑ์ว่าจะได้พบเจอคนถูกอกถูกใจ ผ่านทางการเดินทางแล้วก็อาจจะเป็นคนแดนไกลได้หรือถ้าคุณกำลังดิวอยู่คุยอยู่มีเกณฑ์ว่าเขาจะเดินทางมาออกเดทกับคุณนะคะอยู่ในช่วง 1-2 เดือนนี้แหละแต่พลังงานฝั่งคู่นะคะในช่วงธันวาเนี่ยมันจะเป็นคนที่เข้ามาให้คุณได้ตัดสินใจลองเลือกดูว่าใช่ไหมแต่ถามว่าใช่เนื้อคู่เต็มที่ไหมเนื้อคู่เต็มที่มันอยู่ในอนาคตมันอยู่ใน future ดังนั้นอาจจะต้องเลยมกราไปในอนาคตคุณถึงจะได้เจอ The Sun ของคุณแต่คนนี้ก็ไม่ใช่ว่าจะไม่ดีนะคนนี้เขาชอบคุณมากๆนะคุณอาจจะเป็นเนื้อคู่ลำดับต้นของเขาแต่เขาอาจจะเป็นเนื้อคู่ระดับกลางๆที่คุณอาจจะยังไม่ได้ให้ใจเขาเยอะก็เดี๋ยวถึงตอนนั้นก็ตัดสินใจเลือกเพราะ High Priest มันคือการต้องเลือกอยู่แล้วนะคะ ทีนี้มาถึงสถานะที่ไม่ค่อยจะชัดเจนสักเท่าไหร่ นะเนื่องจาก เหมือนว่าอาจจะเพิ่งเริ่มต้นคุยกันเองนะคะเพราะ The Fool คุณอาจจะเพิ่งเริ่มเปิดใจเพิ่งเริ่มต้นคุยนะคะถ้าถามหาความชัดเจนในอนาคตมีนะคะ เขาอาจจะบอกคุณหรือคุณอาจจะได้ข่าวจากเขาในเดือนธันวาอย่างช้าก็มกรากุมภานะคะว่าเขาจะเดินทางมาออกเดทหลังออกเดทเนี่ยอะไรที่คลุมเครือมันจะชัดเจนดังนั้นความชัดเจนจะเกิดขึ้นในเดือนธันวานี้เขาจะชัดในระดับที่ซีเรียสกับคุณอยากเดินทางมาหาอยากออกเดทเกินกว่า1ครั้งแล้วหลังจากนั้นน่ะมีเกณฑ์การที่จะได้สานสัมพันธ์เป็นความรักที่ดีในอนาคตได้ด้วยถือว่าเป็นโชคดีเพราะว่าการ์ดฝั่งเขาไม่มีอะไรที่เสียนะแล้วเหมือนคนคนนี้เป็นคนที่ไม่ชอบมีตัวเลือกเยอะคือเขาชอบเลือกเป็นคนๆไปก็ถือว่าโชคดีของคุณแต่ว่าในเรื่องของการสื่อสาร communicate ทางโซเชียลเขาอาจจะไม่ค่อยถนัดด้วยความที่เป็นควีนถือดาบเนาะการพูดคุยอาจจะไม่หวานตอนแรกคุณอาจจะไม่รู้สึกหรอกแต่พอเจอตัวจริงอะความรู้สึกมันมาเพราะว่าความที่เขาซีเรียสจริงใจมันทำให้เขาดูมีเสน่ห์ขึ้นมานะดังนั้น สถานะไม่ชัดเจนอาจารย์ซันก็ยังมองว่าแม้ว่าคุณจะมีคนนี้คุยแต่เดี๋ยวก็จะมีอีกคนนึงมาขอออกเดทอยู่ดีนะคะเอาล่ะ มาถึงคนมีคู่ที่ไม่มีประเด็นกันบ้างนะสำหรับราศีกรกฎเป็นยังไงบ้างพลังงานการแต่งงานเอาไว้ปลายปีหน้าเลยนะคะเพราะว่าพลังงานของคิงถือเหรียญค่อนข้างจะช้า แล้วก็คนคนนี้เป็นคนที่ค่อยๆคิดค่อยๆทำทีละอย่างนะคะตอนนี้เขาน่าที่จะเตรียมเรื่องเงินแล้วก็เรื่องอนาคตของคุณมากกว่าซะเป็นส่วนใหญ่ถ้าเขาเป็นคุณผู้ชายถ้าเขาเป็นคุณผู้หญิงนะคุณผู้หญิงของคุณเขาอาจจะอยากโฟกัสที่เรื่องงานเรื่อง ชีวิตที่มันมีความมั่นคงคนคนนี้ต้องการความมั่นคงในชีวิตเพราะเขาไม่อยากรู้สึกไม่ปลอดภัยทางด้านการเงินทางด้านการใช้ชีวิตเมื่อแต่งงานไปแล้วหรือเมื่อเลิกลากันคนคนนี้จะเป็นคนที่คิดเผื่อหน้าเผื่อหลังไม่ใช่ว่าไม่รักคุณนะแต่เขาเป็นคนที่ไม่ประมาทในชีวิตน่ะก็เตรียมพร้อมไว้สำหรับตัวเขาอนาคตระหว่างคุณกับเขานะแล้วก็ตัวคุณด้วยนะเป็นคนที่รอบคอบ เรื่องแต่งงานไปปลายปีหน้าเลยนะคะแต่ว่าในช่วงเดือนธันวาคมจะมีความสุขมากๆเพราะมีเกณฑ์ว่าจะได้ใช้เวลาออกทริปท่องเที่ยวทริปใหญ่ๆกันสักหนึ่งทริปหรือไม่เขาก็อาจจะส่ง Pocket Money อาจจะมีของขวัญเป็นของมีค่านะคะอาจจะเป็นทองก็ได้เป็นแคชเชียร์เช็คก็ได้ใครจะไปรู้นะคุณผู้ชายคุณก็อาจจะได้ happy มากขึ้นเพราะคุณผู้หญิงของคุณจากที่ไม่ค่อยมีเวลาแต่ว่าเดือนธันวาเนี้ยเขามีเวลาให้คุณเต็มที่นะคะมีเกณฑ์การพูดคุยถึงเรื่องพิธีกรรมการแต่งงานอะไรบ้างนิดหน่อย High Priestess ไม่เยอะนะคะไม่เยอะเท่า Hierophant แต่ว่าเดือนนี้เป็นเดือนที่ความรักอบอุ่นได้ใจ แล้วทันทีที่ High Priest ขึ้นอย่างเงี้ยนะคะคุณทั้งคู่เป็นคู่บุญนะคะดังนั้นไปเสริมชะตาคู่ของคุณด้วยการไปทำบุญด้วยกันเลยนะคะไปถ้าเป็นชาวคริสต์ก็ไปโบสถ์นะชาวคาทอลิกก็ไปวัดคาทอลิกนะ แล้วก็ ครอบครัวเราลูกๆหลานๆของอาจารย์ซันที่เป็นอิสลามมุสลิมก็ไปกันนะคะทำบุญตามสไตล์ของศาสนาของแต่ละท่าน นะส่วนชาวพุทธก็ดีหน่อยได้2เด้งนะไปวัดฮินดูสักวัดหนึ่งเกี่ยวกับความรักนะคะเกี่ยวกับการครองคู่แล้วก็ไปวัดพุทธสักวัดหนึ่งก็จะกรุบกริบมากๆแม่ดีต่อใจจริงๆนะราศีกรกฎรักและเป็นกำลังใจให้นะคะพบกันใหม่ในครั้งหน้าสวัสดีค่ะ